อันว่าแม่พระธรณีเทพีแห่งแผ่นดินเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์รักษาผืนแผ่นดิน
อ๋อ
คือหน้าดินแต่ถ้าขุดลึกลงไปเกินกว่า1 ศอกอันนั้นถือว่าเป็นเขตเมืองบาดาลเขาพญานาคเขาปกครองอยู่
กราบสวัสดีครับอาจารย์คมครับ
ครับสวัสดีสวัสดีผู้ชมทุกๆท่าน
ครับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่คิดว่าเป็นความเชื่อนะอาจารย์นะตอนนี้ที่วัดชมพูเวกอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งได้รับการยกย่องว่ามีพระแม่ธรณีที่สวยที่สุดในสยามประเทศ ตอนนี้ทางวัดจัดให้มีพิธีกราบนะฮะพิธีกราบคารวะพระแม่ธรณีฝากตัวเป็นลูกเป็นหลาน เหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับท่านอาจารย์คม ผมทราบมาว่าหลายๆคนนะฮะรอบๆตัวท่านอาจารย์เนี่ยสัมผัสรู้ถึงว่าแผ่นดินไหวเป็นยังไง แต่ตัวท่านอาจารย์ไม่รู้สึกเลย มีความเชื่อกันนะครับว่าคนที่ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานหรือแม้แต่มีความเคารพพระแม่ธรณีเป็นการส่วนตัวเนี่ย ท่านจะปกปักรักษาอันนี้เป็นความเชื่อหรือว่าเป็นเรื่องที่อาจารย์ประสบการณ์จริงๆครับเหตุการณ์ในวันนั้น
ก็เราพูดถึงความเชื่อแต่โบราณก็แล้วกัน
ครับ
นะแล้วไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธ ความเชื่อเรื่องเทพีแห่งแผ่นดินหรือว่าแม่พระธรณี มันมีอยู่ในทุกศาสนา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
ครับ
เป็นความเชื่อโบราณดึกดำบรรพ์ก่อนที่จะมีศาสนา ถ้าสมัยก่อนเขายังไม่มีชื่อมีนามอะไรหรอก เขาจะเรียกว่าเทพีแห่งแผ่นดินเท่านั้น
เทพีแห่งแผ่นดิน
เทพีผู้รักษาผืนปฐพีหรือว่าเทพีแห่งแผ่นดินนะ <coughs> ตะวันตกของกรีกโบราณเขาก็มีนะ แล้วก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาก็มี
อ๋อ
แล้วในศาสนาพุทธของเราก็มี
ครับ
นะ เขาจะมีตัวตนจริงหรือไม่นั้นมันยืนยันไม่ได้หรอกนะเราก็ไม่รู้หรอกอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีนะแต่มันเป็นความเชื่อที่สืบสานกันมานับหมื่นปี
ครับ
ต้องใช้คำว่าหมื่นปีนะ
เป็นหมื่นปี
เป็นหมื่นปีมันไม่ใช่แค่ระดับพันปี แต่ความเชื่อนั้นมันพัฒนาไงมันพัฒนามาเรื่อยๆนะ ยกระดับความเชื่อขึ้น พอตั้งศาสนาขึ้นมาก็เอาความเชื่อดั้งเดิมเรื่องเทพีแห่งแผ่นดินเนี่ยไปใส่ไว้ในศาสนาของตนเอง
อ๋อ
แล้วก็ <coughs> ตั้งชื่อตั้งนามให้ท่านเรียกว่าถวายนามให้ท่าน แม้กระทั่งในตำนานของพุทธศาสนาหรือว่าพุทธประวัติในตอนที่พระสิทธัตถะนะ <coughs> กำลังบำเพ็ญนะกำลังบำเพ็ญ และในวันสุดท้ายที่จะสำเร็จนะสัมมาสัมโพธิญาณนะก็ได้มีมารมาผจญนะในพุทธประวัติถ้าใครได้บทได้เรียนหรือได้ศึกษามาก็จะรู้ได้ดี
ครับ
พญามารสุรัสวดี
อ๋อ
ได้พา <coughs> บรรดาไพร่พลนับแสนนับล้านมืดฟ้ามัวดินนะ
ครับ
มาผจญ องค์พระสิทธัตถะ แล้วสุดท้ายเนี่ย แม่พระธรณีนะเป็นผู้ขึ้นมากำราบ นะ
ครับ
แม่พระธรณีเนี่ยได้เนรมิตกายขึ้นมานะเป็นตัวเป็นตนนะ แล้วก็มารีดมวยผมนะหรือว่าเส้นผม
ครับ
นะ บีบเอาน้ำนะที่อยู่ในมวยผมของแม่พระธรณีนั้นซึมออกมา หลั่งไหลออกมามากมายจนกระทั่งท่วมไปหมด กลายเป็นมหาสมุทร
ครับ
บรรดาไพร่พลของพญามารสุรสบดีนะจมน้ำตายบ้างอะไรบ้างหนีกันไปอยู่ไม่ได้นะ ฉะนั้นในบทความบทตอนนี้นะพุทธประวัติตอนนี้ นะพุทธเจ้านะไม่ได้ชนะมารนะ แม่พระธรณีนะเป็นผู้ปราบมารให้
เป็นผู้ปราบมาร
เป็นผู้ปราบมารให้
ครับ
นะมันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ถ้าหากว่าในคัมภีร์ของศาสนาฮินดู เดิมเริ่มแรกนั้นว่าแม่พระธรณีเนี่ยเป็นชายาของพระวรุณเทพบุตรนะ
คือใคร
ก็คือเป็นชายาของพระพิรุณ
ฝนนะฮะ
แล้วต่อจากนั้นมา คัมภีร์มันแต่งกันมาเรื่อยๆ
อ๋อ
บางตำราก็ว่าเป็นชายาของพระศิวะ บางตำราก็ว่าเป็นชายาของพระวิษณุเทพหรือพระนารายณ์
อ๋อ
แต่ว่า ในทุกศาสนาก็คือต้องมีแม่พระธรณีอยู่ด้วยแม้กระทั่งในเต๋าในคงจื้อมีหมดแหละ
พระแม่ธรณี ครับครับอาจารย์
มีหมดนะ แล้วความเชื่อแบบไทยๆตั้งแต่โบราณซึ่งยังไม่เกี่ยวกับศาสนา ยังไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธ
ครับครับ
ก็มีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว และพอเรามารับนับถือศาสนาพุทธซึ่งในพุทธประวัติก็ยังมีประวัติของแม่พระธรณีอีก นะมันก็เลยกลายเป็นว่าความเชื่อที่ซ้อนความเชื่อ นะมันซ้อนกันอยู่
อ๋อครับ
ทีนี้คนโบราณโบราณไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนก็ตาม เขาจึงต้องมีการขอขมาการบอกกล่าวการขออนุญาต
อืม
นะ ในทุกๆปีเนี่ยนะ ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าราชพิธี12 เดือน
ครับ
ถ้าสมัยก่อนโบราณนะมันเป็นเรื่องของชาวบ้าน ประเพณี12 เดือน
12 เดือน
ในแต่ละเดือนต้องทำประเพณีอะไรจะต้องเซ่นไหวอะไรขอขมาอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะการไหว้เซ่นไหว้หรือขอขมาผีน้ำผีดินนะ ขอขมาผีน้ำผีดินซึ่งปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นพิธีลอยกระทง
พิธีลอยกระทงครับ
แต่ถ้าโบราณคือขอขมาผีน้ำผีดิน
อ๋อครับ
เป็นอย่างนั้นก็คือแม่พระธรณีแม่พระคงคานี่แหละเขาอยู่ด้วยกันนะ
ครับ
แล้วก็น้ำที่รีดออกมาจากเส้นผมก็คือแม่พระคงคาอีกนั่นแหละฉะนั้นธรณีกับคงคานี่แยกกันไม่ได้
อ๋อครับอาจารย์
เขาอยู่ด้วยกัน
ครับ
นะเขาอยู่ด้วยกันนะ และโดยเฉพาะอย่างกระทั่งทุกวันนี้แหละนะ แม้กระทั่งเวลาเราจะปลูกบ้านสร้างเรือนสร้างอาคารพาณิชย์ต่างๆเห็นไหมล่ะ
ครับครับ
ตอนขุดหลุมตอนยกเสาเอกเสาโทอะไรนี่นะ ก่อนจะขุดหลุมเนี่ยถ้าโบราณเนี่ยก็เช่นกันเขาต้องมีพิธีกรรมและ
ครับ
การบอกกล่าวการขออนุญาต
ครับ
ต่อแม่พระธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
แล้วก็พญานาค นะ
อ๋อพญานาคด้วยนะฮะ
ทำไมต้องขอพญานาคด้วยในเมื่อเราทำบนแผ่นดินไม่ได้ไปทำที่แผ่นน้ำ
ครับ ครับ
นะ ทีนี้ความเชื่อตั้งแต่โบราณนะ อันว่าแม่พระธรณีเทพีแห่งแผ่นดินเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์รักษาผืนแผ่นดิน
อ๋อ
คือหน้าดิน
ครับ
หน้าดินทั้งหมดทั้งโลกนี้
ฮะ
แต่ถ้าขุดลึกลงไปเกินกว่า1 ศอกนะเกินกว่า1
ครับ
ศอกของเราเนี่ย
ครับ
อันนั้นถือว่าเป็นเขตเมืองบาดาลเขา
อ๋อ
เป็นเขตเมืองบาดาลพญานาคเขาปกครองอยู่ ถ้าหากว่าไปลุกล้ำ <coughs> หรือว่าล่วงล้ำอาณาเขตเขาเราขุดหลุมลึกลงไปเกินกว่า1 ศอกเนี่ย ไปกระเทือนเมืองบาดาล ฉะนั้นต้องขออนุญาตพญานาคด้วยนะ อันนี้แหละคือโบราณเขาทำกันมาและถือกันมา ฉะนั้นเวลาจะยกเสาเอกเสาโทเนี่ยก็สังเกตดูได้ถ้าหากว่า ครูบาอาจารย์ท่านนั้นประกอบพิธีแบบโบราณแท้จริงนะ เขาจะต้องมีการ จัดของบวงสรวงทั่วไปเนี่ยนะ
ครับ
มีหัวหมูเป็ดไก่อะไรก็ตาม อันนี้ถือว่าเป็นบวงสรวงเทพพยดาเจ้าที่เจ้าทาง
เทพยดาครับ
แต่ของแม่พระธรณีนั้นก็อีกอย่างหนึ่งของพญานาคอีกอย่างหนึ่งเห็นไหม
อ๋อแยกกัน
ถ้าของพญานาคเนี่ยเขาจะทำเป็นกระบะกาบกล้วยกระบะเล็กๆนะ
กับกล้วยนะฮะ
จะมีบรรดาไอ้กุ้งผ้าปลายำเหล้าข้าวอะไรเนี่ยใส่ในกระบะ
ครับ
แล้วเขาจะเอาวางก้นหลุม
ครับ
พอเสร็จแล้วเขาเอาวางไว้ที่ก้นหลุมอันนั้นแหละเขาบูชาพญานาค
อื
นะ
ม
นี่แหละคือพิธีกรรมที่ถูกต้อง
ครับ
นะ แต่โดยส่วนมากเท่าที่ทุกวันนี้เห็นกันก็แค่ตั้งเครื่องบวงสรวงบนโต๊ะกันเฉยๆ
อ่าใช่ฮะ
บางทีก็ปูเสื่อกันเฉยๆ
ครับ
นะแต่ไม่มีการบอกกล่าวพญานาค
ก็ไม่ถึง ไม่ถึงท่าน
และโดยเฉพาะอาคารใหญ่ๆมันต้องมีการตอกเสาเข็มนะ
ครับ
ไอ้เสาเข็มนั้นทะลุทะลวงลงไปกี่เมตรล่ะ
โอ้โห
นั่นละเมืองบาดาลเขาตรงๆเลย
เต็มเต็มเลย
ใช่ฉะนั้นเราจะไม่ขอขมาและขออนุญาตพญานาคไม่ได้
ครับ
สำคัญมากนะเรื่องนี้สำคัญมาก
ครับ
ที่นี่ในความเชื่อนี้แหละนะในความเชื่อนี้ที่สืบสานกันมาก็บอกแล้วตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นับหมื่นปี นะ แล้วไม่ใช่เฉพาะเชื่อในเฉพาะศาสนาพุทธไทยเท่านั้น มันอยู่ในหลายศาสนา นะ ความเชื่อเรื่องนี้อยู่ในหลายศาสนา และในความเชื่อโบราณโลกนี้ตั้งอยู่ได้อย่างไรเห็นไหมเราเชื่อเรื่องอะไรเรื่องปลาอานนท์
ปาอานนท์
โลกนี้มันตั้งอยู่บนหลังปลาอานนท์
ครับ
นะยามใดที่ปลาอานนท์มันพลิกตัวเนี่ยมันจะเกิดแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
อันนี้เป็นตำนานพื้นบ้านทั่วไป
ครับ
นะแต่ถ้าหากว่าตามพุทธประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าแผ่นดินเนี่ยตั้งอยู่บนน้ำ
ครับ
แผ่นดินเนี่ยมันตั้งอยู่บนน้ำแล้วน้ำนั้นตั้งอยู่บนอัชฎากาศ
โอ้ ครับ
นะ
อัจฉริยากาศนี่คืออะไรฮะ
ก็คืออากาศไง
อากาศฮะ
เป็นอากาศนะ
น้ำตั้งอยู่
สิ่งที่พระองค์พูดไว้ถูกต้องนะ ตั้งอยู่บนน้ำจริงเพราะอะไรเราเจาะลงไปมีน้ำบาดาลไหม
ครับ มีฮะมี
ใต้โลกมีแต่น้ำทางนั้นเลย
ฮะ
ก็แสดงว่าแผ่นดินนี้ตั้งอยู่บนน้ำจริง
ครับอาจารย์
แล้วลึกลงไปอีกอะมันมีแก๊สไหมล่ะ
มี
เห็นไหม
อากาศ
นั่นแหละอาชดากาศไงเห็นไหมพุทธเจ้านี่รู้จริงเห็นจริงเป็นอย่างนั้น
ย้อนไปหลายพันปีมาแล้วด้วย
ใช่ ขนาดวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญนะพระองค์รู้หมดแหละเห็นไหม
ครับ
แต่ตำนานอื่นๆก็ว่ากันไปอะเนาะ
ก็ว่ากันไป
ตำนานอื่นเขาก็ว่ากันไปแหละมียักษ์แบกไว้บ้างมีอะไรแบกไว้บ้าง
ครับ เออ
ก็ว่ากันไปตามความเชื่อนะใครเชื่อยังไงก็แล้วแต่ไอ้นี่เราไม่ว่ากันนะ
แต่ก็ยังเชื่อกันอยู่คนเฒ่าคนแก่คือพระปาอานนท์
ใช่
ฝังใจพระอานนท์พระ
ก็เอาง่ายๆเลยนะมนุษย์เรานี่มันแปลก
ครับ
ทุกชาติพันธุ์บนโลกนี้
ครับ
ทุกชาติพันธุ์
ครับ
จะมีความเชื่อเรื่องตำนาน มากกว่าประวัติศาสตร์และความเป็นจริง
ครับใช่
ศึกษาจนรู้จนพิสูจน์ได้ว่าอะไรเป็นอะไร
ครับ
แต่กูก็ยังปักใจที่จะเชื่อตำนาน
ครับ
เป็นหลักเอาไว้ เห็นไหมก็เหมือนอะไรตำนานที่ว่าพระพรหมสร้างโลก
อ่า
เห็นไหมของฮินดูก็ดีของพุทธก็ดี
ครับ ครับ
ตำนานพระพรหมสร้างโลกเราก็ยินดีเชื่อ
ครับ
ทั้งที่วิทยาศาสตร์ทุกวันนี้พิสูจน์กันชัดเจนแล้วว่าโลกนี้มันกำเนิดขึ้นเอง
ครับ
แล้วมันมีความเป็นมายาวนานนะ อย่างน้อย 4,500 ล้านปีนะ
ครับ
โลกเนี้ยที่มันเริ่มกำเนิดขึ้นถึงปัจจุบันทุกวันเนี้ย
ครับ
มันวิวัฒนาการมาแบบไหนอย่างไรแล้วแต่ละยุคแต่ละสมัยนะมันเป็นยังไงยังไง
ครับ
วิทยาศาสตร์อธิบายได้หมด เราก็รู้แล้วก็เชื่อตามนั้นแต่ก็ยังไม่ทิ้งความเชื่อเรื่องพรหมสร้างโลก
ครับ ความเชื่อ
ไม่ยอมทิ้ง
ใช่อาจารย์
เห็นไหม และหลายๆเรื่อง เชื่อตำนานมากกว่า
จริงครับอาจารย์เชื่อตำนาน
นะ ตำนานหนองหานล่ม เรื่องพญานาคเห็นไหม
ผาแดงนางไอใช่ไหมฮะ
ท้าวผาแดงนางไอ
เออ
พญานาคพิโรธมาล่มเมือง
เออ
โอ้ยเชื่อกันจริงๆใช่
เดี๋ยวคนยังไม่รู้อาจารย์ช่วยเล่า ย่อๆนิดหนึ่งผาแดงหน่อย
<coughs> แล้วก็ ตำนานเมืองอะไรเมืองเชียงแสน
เออ
นะเมืองเชียงแสนล่มไอ้นั่นตำนานปลาไหลเผือก
ฮะ ครับ
เห็นไหม
มันยังไงครับอาจารย์ที่มาอาจารย์ขอหน่อยฮะอาจารย์
ตำนานปลาไหลเผือกก็คือว่านะ มันได้ที่เมืองเชียงแสนในยุคนั้นสมัยนั้น
ครับ
ได้มีกระทาชายนายหนึ่ง ไปได้ปลาไหลมาตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก
ฮะ ครับ
เป็นปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
นะ ก็เอามาถวายเจ้าเมืองหรือถวายกษัตริย์ในยุคนั้น
ครับ ครับ
<coughs> ทีนี้พอมาถวายแล้วเนี่ยนะจริงๆแล้วไอ้ผู้ชายคนนี้ไอ้มานพเนี่ยนะ ก็คิดว่าสัตว์นี้น่าจะเป็นสัตว์มงคล ซึ่งสัตว์มงคลแบบนี้มันต้องคู่ควรกับเจ้าเมืองหรือกษัตริย์เท่านั้น ก็เลยเอาไปถวาย
ครับ
พอเอาไปถวายแล้วเนี่ยนะ บรรดาผู้รู้ในราชสำนัก ก็คือ บรรดา มุขมนตรีทั้งหลายเนี่ยนะ ก็เชื่อตามนั้นแต่กษัตริย์ไม่เชื่อ
อืม
โอ้ยมันก็คือปลาตัวหนึ่งแค่นั้นแหละมันเป็นแค่ปลาไหลที่มันตัวโตผิดปกติ
ครับ ครับ
มันจะมามีอะไร ถ้าของคู่บุญคู่บารมีมันต้องช้างเผือกไม่ใช่ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเออ
เห็นไหม ก็เลยสั่งให้ทำการ
ทำอาหาร
จัดการซะ แล้วก็ตัดแบ่งกันไป ปรุงอาหาร
ครับ
นะ คำว่าเมืองสมัยนั้นประชากรมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอก
ครับ
ก็แบ่งกันไป จัดสรรปันส่วนกันไปทุกครัวเรือน แล้วก็เผอิญมีครัวเรือนเดียวคือหญิงไม้
โอ้
ซึ่งอยู่นอกเมืองปลูกกระต๊อบอยู่ชายป่า
ฮะ ครับ
อยู่ห่างเขา
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครให้ความสนใจ ไม่ได้รับส่วนแบ่งนี้
ครับ
นะไม่ได้กินปลาไหลเผือกเขาหรอก
อืม
ทีนี้พอกลางคืนน่ะมันเกิดอาเพศพอดึกหน่อยแค่นั้นแหละ
ครับ
มันเกิดสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งแผ่นดินแผ่นฟ้า นะ
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นแผ่นดินมันก็ยุบตัวลงทั้งหมดทั้งเมือง
ครับ
นะทั้งเมืองเลย
ครับ
นะ เหลือแค่บริเวณกระต๊อบของหญิงไม้นั้นเท่านั้น
ไม่โดด
ไม่โดนแล้วพอมันยุบลงไปแล้วน้ำก็พุ่งขึ้นมา
อืม
กลายเป็นหนองน้ำมหึมากระทั่งทุกวันนี้
หนองหานใช่ไหม
เมืองเชียงแสน
เมืองเชียงแสนนะ
เมืองเชียงแสนหนองหานก็ตำนานแบบเดียวกันแต่อันนั้นเป็นเรื่องของพญานาค
พญานาค
เพราะอีสานก็เชื่อเรื่องพญานาคเห็นไหมล่ะ
อ๋อก็จึงผูกไปพญานาค
เราก็ยังเชื่อแบบนี้นะคนพื้นถิ่นก็ยังเชื่ออย่างนี้แหละ
ก็เชื่ออาจารย์
นะทั้งที่จริงๆแล้วมันคืออะไรแผ่นดินไหว
ครับอาจารย์
แผ่นดินยุบตัวเป็นเรื่องธรรมชาติและเรื่องวิทยาศาสตร์โดยตรง ไม่ใช่เรื่องอย่างอื่นนะ
มันจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งรู้สึกว่าจะอยู่ทาง อุตรดิตถ์นะอาจารย์ เจดีย์หรืออะไรก็ตามเนี่ยพังนะฮะ แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ มีแผ่นดินไหว อาจารย์ลองวิเคราะห์สิครับว่า
ใช่
ขออนุญาตนะคนที่นับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพม่านะ บางคนแย้งบอกว่าโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายพม่าทำไมจึงไม่ เนี่ยเกิดขึ้นกับคนพม่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หายไปไหน อันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับครับ
นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือส่วนศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง
ครับ
นะ ภัยธรรมชาติก็คือภัยธรรมชาติมันคนละส่วนกันคุณต้องทำความเข้าใจตรงนี้
คนละส่วนกันเลย
แล้วธรรมชาติภัยธรรมชาติมันไม่มีตัวมีตนไม่มีจิตไม่มีวิญญาณมันไม่รับรู้อะไรกับใครทั้งสิ้น มันคุยกันไม่ได้ นะ
อืม
สื่อสารกันไม่รู้เรื่องเพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ครับ
นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีอิทธิฤทธิ์ได้มันต้องสื่อสารได้ มันต้องสื่อสารกันได้โดยทางจิต
อืม ครับ
แต่ธรรมชาติมันไม่มีจิตไม่มีวิญญาณ
ครับ
และเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยอย่าว่าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปแบบนี้เลย พระเจ้า พระผู้เป็นเจ้า พระพุทธเจ้า
ครับ
ก็ยังช่วยไม่ได้
ท่านก็ยังโดน
ใช่ ถ้าตามความเชื่อของชาวพุทธเราเนี่ยนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่สูงสุดแล้วนะ
ครับ ครับอาจารย์
เหนือมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะ
ครับ
ขนาดเหนือมนุษย์และเทวดายังช่วยไม่ได้นะ
อาจารย์
ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้
ครับ
อย่าลืมนะว่าบุญบารมีหรืออิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ยการจะใช้เนี่ย
อืม
ต้องมีขอบเขตนะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าใช้มั่วซั่วได้นะ
อืม
เหมือนอำนาจในมือที่เรามีนะลองใช้มั่วซั่วดูก็ชิบหายนะ
ครับ ครับอาจารย์
มันต้องมีขอบเขตของมันต้องถึงการถูกเวลาถูกบุคคลด้วย
อืม
บุคคลผู้นี้เราควรช่วยไหมสถานการณ์นี้เราควร ยื่นมือเข้าไปไหม มันต้องพิจารณาต้องดู
ครับ
และโดยส่วนตามหลักความเป็นจริงนะสภาวะกรรมของแต่ละบุคคล ฝืนกันไม่ได้
อ๋อสภาวะกรรมนะอาจารย์
เป็นสภาวะกรรมด้วย อย่าลืมนะสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยไม่ได้มีอยู่4อย่าง
ครับ
นะ
หนึ่ง
เรื่องกรรม
กรรมนะฮะ
พระองค์เปลี่ยนแปลงกรรมใครไม่ได้ รับ ผ่อนเบาให้ก็ไม่ได้ ช่วยใครไม่ได้เลยกรรมของใครทำอย่างไรต้องรับกันไปอย่างนั้น
อืม ครับ
นะข้อที่สองเรื่องอะไรเรื่องสติปัญญานะ
ฮะ
พระองค์มีสติปัญญาล้ำลึกล้ำเลิศ
ครับ
นะเป็นครูของมนุษย์และเทวดา พระองค์ก็ไม่สามารถแบ่งปันสติปัญญาให้ใครได้
ครับ
ต้องฝึกฝนกันเอาเอง
ฮะ
นะข้อที่สาม ความศิวิไลของธรรมะสภาวะจิตที่เข้าถึงธรรมะและเข้าถึงสมาธิเนี่ยมันเป็นอย่างไรอย่างไรเนี่ย อธิบายสื่อสารทางภาษาพูดไม่ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดในโลกและจักรวาลนี้
ครับอาจารย์
อธิบายไม่ได้
ฮะ
นอกจากฝึกฝนเองแล้วเข้าถึงเอง
ครับ
ประสบเองรู้เองเห็นเอง
ครับ
เรียกกันว่าปัจจัตตัง ไอ้ที่มาอธิบายกันอย่างทุกวันเนี่ยครูบาอาจารย์ที่สอนสมาธินี่นะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนเป็นฉากว่าจิตเข้าถึงสมาธิระดับนี้จะเป็นอย่างนี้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 เนี่ยมันเป็นแค่คร่าวๆ
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ความจริง ความจริงมันก็ต้องคือเราเห็นเองรู้เองเห็นไหม
ครับ อืม
ก็เหมือนไอ้ สมมุตินะ
ครับ
มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งดีที่สุดเลยไอ้คนนี้มันไปดูมาแล้ว
ครับ
มันมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลย นะเราก็ฟังมันตั้งแต่ต้นจนจบอะนะการที่เราได้ฟังกับการที่เราไปนั่งดูเองอะเหมือนกันไหมล่ะ
ครับ ไม่เหมือนฮะ
มันไม่เหมือน
ไม่เหมือน
แบบเดียวกันนะอันนี้ข้อที่สาม
อืม
ข้อที่สี่ คนที่ไม่มีวาสนาต่อกันไม่มีบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์ซึ่งกันและกันและไม่มีสติปัญญาที่เพียงพอเนี่ย ไม่สามารถอธิบายอะไรให้เข้าใจได้ง่ายๆเลย
อืม
ยากมาก
ครับ
นะยากจริงๆนะ มันเปรียบเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนพระพุทธเหมือนพระเทศหรือผมพูดธรรมะหรือครูบาอาจารย์ท่านใดก็ตามพูดธรรมะเนี่ยนะ
ครับ
มีคนนั่งฟังอยู่100 คนนะ อาจจะมีคนเข้าใจลึกซึ้งนะ10 คน
ครับ
คนที่เข้าใจพอประมาณนะ30 คน
ครับ
นะ แล้วส่วนที่เหลือไม่เข้าใจเลยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เข้าใจ
ทั้งที่ฟังจากคนคนเดียวกันอยู่สถานที่เดียวกันเวลาเดียวกันนี่แหละ
ครับ
เห็นไหมมันต่างกันไหมล่ะ
ต่างกัน
มันเปรียบเหมือนฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ฝนที่ตกลงมาเป็นบริเวณกว้างหรือว่าตกลงมาทั่วทั้งโลกก็ได้เอา
ครับ
นะบรรดาพืชพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยมันก็ได้รับน้ำฝนเหมือนกัน
ฮะ
ได้รับเท่ากันต้นไม้ใหญ่หรือต้นหญ้าต้นเล็กต้นน้อยเนี่ยมันได้รับเท่ากันแหละ
ครับ
น้ำฝนนั้นจะมีประโยชน์เฉพาะพืชพันธุ์ที่มีรากเท่านั้น
อืมครับ
แต่น้ำฝนนั้นจะหาประโยชน์ไม่ได้เลยกับต้นหญ้าที่ไร้ราก
ไม่มีประโยชน์เลย
เห็นไหมล่ะมันต่างกัน
ครับอาจารย์
หญ้าไร้รากก็เหมือนคนที่ไม่มีสติปัญญา นะ แล้วอย่าลืมนะในพุทธประวัติที่คนไทยส่วนน้อยนะไทยพุทธส่วนน้อยที่จะรู้
ครับ ครับ
เรารู้กันเนี่ยที่เราศึกษากันมาหรือได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังมามั่งในคัมภีร์ในตำราที่จารึกไว้ถึงโอ้ยบุญบารมีและอิทธิฤทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อยๆในพหุง8บทเนี่ยนะชนะอะไรบ้าง
ครับ
ชนะมารชนะยักษ์ชนะนางจินจามานวิกาชนะโจรองคุริมานอุ้ยชนะพรหมนะชนะนาคทุกสิ่งทุกอย่างฤทธิ์มากเหลือเกิน
ครับ
แต่ตามความเป็นจริงมันไม่ใช่ไง สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่เรื่องแต่ง
ครับ
นะ สากยะวงศ์นะพระญาติพระวงศ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถูกวิทูลทัพพระยกทัพเข้าห้ำหั่นล้างเผ่าพันธุ์ไม่เหลือทั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอยู่ ยังไม่นิพพาน
อืม ครับ
พระองค์ยังช่วยไม่ได้เลยช่วยญาติตัวเองยังไม่ได้
ครับ ครับ
เห็นไหมเล่า
ฮะ
ฉะนั้น ศึกษาเรื่องศาสนาเชื่อเรื่องศาสนา นะเชื่อเรื่องตำนานนะอย่าไปเชื่อจริงจัง 100% เชื่อด้วยเหตุและผล เพราะโดยส่วนมากมันเป็นเรื่องแต่งเติมเสริมต่อขึ้นมาไม่มีเรื่องจริงอยู่ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไหมมีอำนาจเร้นลับมีไหมมีแต่เขาก็ต้องใช้
ครับ ครับ
ให้มันถูกต้องและพอเหมาะพอเจาะ
อืม
อะไรที่มันเกินบุญเกินวาสนาเกินบารมีเกินอิทธิฤทธิ์น่ะใครก็ช่วยไม่ได้
ครับ
นะ มีศาสดาองค์ใดปิดดวงอาทิตย์ได้บ้างล่ะ
ไม่มี
มีพระเจ้าองค์ใดปิดพระจันทร์ได้บ้าง
ก็ไม่มีฮะ
ไม่มีมันทำไม่ได้
ครับ
เห็นไหม?